สวัสดีครับครูอั้นนะครับโจทย์ Math IGCSE วันนี้นะครับผมหยิบโจทย์โจทย์เรื่อง Statistics มาตัวหนึ่งนะครับพอดีเพิ่งสอนน้องที่ศูนย์มาคนหนึ่งนะครับแล้วรู้สึกว่าโจทย์มันน่าสนใจดีก็เลยหยิบมานะครับวันนี้มาดูด้วยกันนะครับ ครับตัวโจทย์จะเป็นกราฟ histogram นะครับซึ่งมันจะแปลกจากธรรมดาไปนิดนึงก็คือน้องสังเกตตรงด้านซ้ายนะครับตัว axis ของเขาเขาบอกว่ามันคือ frequency density นะครับมันไม่ใช่ frequency ธรรมดานะครับแต่เป็น density frequency density นะครับเราคิดมาจาก ถ้าเราอยากได้ density นะครับ ให้เราเอา frequency ของ class ตรงนั้นนะครับมาหารด้วย class width นะครับ หรือความกว้างของ class ตรงนั้นนั่นเอง นะครับ เราคิดเป็น frequency density เพื่อจะได้เปรียบเทียบกันได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ทีนี้ในข้อนี้เขาให้มาเป็น density นะครับเขายังไม่ได้เป็น frequency มา และโจทย์เขาถามหา mean นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหาเป็น frequency ธรรมดามาให้ได้ก่อน นะครับ เราก็มาดูกันนะครับ ในตัว histogram ตัวนี้เนี่ยเขากำลังแบ่งคลาสเป็นสามคลาสนะครับ ก็คือตามแท่ง สาม แท่งนี่นะครับ ผมจะใช้เป็นสีชมพู สีเขียว แล้วก็สีฟ้าไว้นะเป็น สาม แท่ง นะครับ ก็ค่อยๆไล่ไปนะครับทีละแท่ง แท่งแรกนะครับ แท่งแรกก็คือมันจะเป็นคลาสที่อยู่ระหว่าง ศูนย์ ไปจนถึง สิบ นะครับ แล้วก็คลาสที่สองนะครับ หรือเสาที่ สอง ก็จะเป็นตั้งแต่ สิบ มาจนถึง สิบห้า นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ตั้งแต่ สิบห้า ไปจนถึง สามสิบ นะครับ เรามี สาม คลาสแบบนี้ เสร็จแล้วในแต่ละคลาสนะครับ เราก็จะเห็น density ของเขาละนะครับ เราจะมี density ของเขาอยู่ตามโจทย์ density ของตัวแรกนะครับก็อยู่ที่ สาม นะครับ แล้วก็ density ของตัวเสาสีเขียวนะครับเป็น แปด density ของตัวที่ สาม นะครับอยู่ที่ สอง แล้วก็ class width นะครับ ความกว้างของคลาสของเขานะครับ ความกว้างเราดูจากที่ ขอบเขตของเขานะครับ อย่างตัวแรกนะครับมันมาตั้งแต่ ศูนย์ ไปจนถึง สิบ นะครับ นั่นก็คือแสดงว่า width ของเขาความกว้างของเขานะครับก็คือ สิบ นะครับ ส่วนเสาตัวที่สองนะครับ ตั้งแต่ สิบ ไปถึง สิบห้า เพราะฉะนั้น width ของเขาก็คือ ห้า นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจาก สิบห้า ไปถึง สามสิบ เลยนะครับ ก็ สามสิบลบสิบห้า นะครับ ก็จะเป็น สิบห้า เรามี density ละ มี class width แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปหาเป็น frequency ธรรมดาธรรมดา นะครับ frequency เราก็จะคิดจาก เอา density นะครับไปคูณกับ class width นั่นเอง เพราะฉะนั้นแต่ละตัวนะครับ เราก็จะเอา density เขาไปคูณกับ class width นะครับ ก็จะเป็น สามสิบ ตัวที่สองครับแปดคูณห้าก็เป็น สี่สิบ และตัวสุดท้ายนะครับสองคูณกับ สิบห้า ก็จะเป็น สามสิบ นะครับ เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ อย่างนั้นจริง ๆ แล้วนะ ตัวข้อมูล Data ของเราครับ เรามีทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัวนะครับ สามสิบบวกสี่สิบบวกสามสิบ แล้วเราก็จะไปหา mean ต่อนะครับ ทีนี้ตอนที่เราจะหา mean เนี่ย เราก็จะต้องไปหาตัวค่า middle ของแต่ละคลาสก่อนด้วยนะครับ เราจะใช้ค่าเป็นค่ากลางของแต่ละคลาสเป็นตัวแทนของเขานะครับ ค่ากลางของเขานะครับ ตรงชั้นแรกนะครับศูนย์ถึงสิบ ตรงนี้ค่ากลางของเขา ถ้าน้องไม่แน่ใจน้องก็ใช้วิธีเอาหัวท้ายบวกกันละหารสองนะครับหา middle เอาหัวท้ายบวกกันละหารสอง ศูนย์บวกสิบละหารสองนะครับ ก็จะเป็นห้านะครับ ส่วนตัวที่สองครับก็ สิบ บวก สิบห้าละหารสองนะครับ มันก็จะเป็น สิบสองจุดห้า แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ สิบห้า บวกกับอีก สามสิบละหารสองนะครับ ก็ สี่สิบห้าเนาะก็เป็น ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ตรงนี้ก็คือ middle ของแต่ละคลาสละเสร็จแล้วเราก็จะมาคิด mean นะครับ mean แล้วก็จะคิดจากเอาตัว middle นะครับ เอา middle ที่มีก็คือ ห้า ไปคูณกับ frequency ของเขานะครับ ก็คือ สามสิบ ส่วนของคลาสที่สองนะครับ middle คือ สิบสองจุดห้า แล้วมี frequency คือ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย middle คือ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ แล้วก็มี frequency คือ สามสิบ นะครับ แล้วก็หารด้วยจำนวน data ทั้งหมดนั่นก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาครับ ตัวนี้น้องก็จะได้เป็น สิบสามจุดห้า เป็นค่า สิบสามจุดสองห้า นะครับ เป็นค่า mean ของเขานะครับ ข้อนี้ก็จะดูยาวสักนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้ว step มันไม่ได้ยากเท่าไหร่ น้องก็ค่อยทำทีละ step ค่อยๆเขียนให้เป็นระเบียบนะครับ น้องก็ได้คำตอบนะครับ